ครูโยก็ได้ส่งหน่อสับปะรดแกะตามาให้สามหน่อนะคะ เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องป๊อบปี้วิถีชนบทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราได้รับพัสดุนะคะจาก ครูโยลูกชาวสวนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูนะคะว่า ครูโยส่งอะไรมาให้เรานะคะ โอ้โหกรรไกรไม่คมเลย อืม แวบแวบแวบ แพ็คมาอย่างดีเลย ปิ้วอ้าว <laughs> ยังไม่ถึง <laughs> มีอีกชั้น อืม ออกมาอย่างดีเลยนะคะ อุ้ยเจอแล้วค่ะ ครูโยก็ได้ส่งหน่อสับปะรดแกะตามาให้สามหน่อนะคะ อันนี้เรา เคยดูครูโยทำคลิปนะคะ เรื่องสับปะรดแกะตาเนาะก็เลยถามครูไปว่ามีมีหน่อไหมก็เลยครูโยก็ได้ส่งมาให้ขยายพันธุ์นะคะ ก็ที่สวนครูโยก็มีหลากหลายสายพันธุ์ของพืชนะคะ เพื่อนๆ ท่านใดเข้าไปติดตามดูที่คลิปครูโยได้เลยนะคะ ก็ สวนของครูโยนี่ก็จะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้พิเศษนะคะประภาคารปัญญานะคะ เพื่อนๆสามารถท่านใดที่ต้องการที่จะไปศึกษาเรียนรู้กับครูสามารถติดต่อเข้าไปที่คุณครูได้เลยนะคะ อันนี้เราได้สับปะรดแกะตานะคะ คุณครูโทรมาบอกเราว่าให้ <laughs> นำมาขยายพันธุ์ต่อนะคะ เราก็ขอบคุณครูโยมากๆนะคะ ที่ได้ส่งพันธุ์สับปะรดแกะตามาให้นะคะ ก็จะ ดูแลนะคะ รักษาอย่างดีนะคะ เพราะว่าสับปะรดนี้จะเป็นค่อนข้างที่พันธุ์ที่จะหายากนิดนึงนะคะ ไม่ไม่ค่อยมีขายตามท้องตลาดนะคะ ครูโยก็ส่งมาให้ สามหน่อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้นำไปขยายพันธุ์ต่อนะคะ ก็ขอขอบคุณครูโยอีกครั้งนะคะ ก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องป๊อบปี้วิถีชนบทนะคะ แล้วก็ ติดตามที่ช่องครูโยลูกชาวสวนได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงนะเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ